วิธีสร้างตัวตนให้ดังเร็วแบบยั่งยืนทำแบบนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือเราจะต้องคิดก่อนเลยว่าในการสร้างตัวตนครั้งนี้เราจะมีรายได้จากช่องทางไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จากการขายสินค้า จากการขายคอร์สออนไลน์ จากการรับงานรีวิว หรือมีรายได้จากยอดวิวแบบนี้ค่ะ การที่เรารู้ว่าเราอ่ะจะมีรายได้จากตรงไหน จะทำให้เราสามารถทำคอนเทนต์สื่อสารออกไปได้ถูกกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นค่ะ ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ อย่างเช่นที่พัดบอกไปว่า สมมุติว่าพัดวันนี้พัดต้องการสร้างตัวตน เพื่อที่จะให้คนมาสมัครคอร์สสร้างแบรนด์เสื้อผ้า พัดก็จะต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนคนทำแบรนด์เสื้อผ้า เพื่อให้คนมีความรู้และอยากจะมาศึกษาต่อในคอร์สแบบนี้ค่ะ หรือถ้าพัดต้องการสร้างตัวตนเพื่อที่จะขายเสื้อผ้า พัดก็จะต้องทำคอนเทนต์อีกรูปแบบหนึ่งอาจจะเป็นคอนเทนต์แนวไลฟ์สไตล์เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะได้ชุดตัวนี้จังเลย อยากได้เสื้อผ้าอันนี้ แล้วทำให้เขาเกิดการสั่งซื้อเสื้อผ้านั่นเองค่ะและข้อที่สองนะคะ เราจะต้องเลือกก่อนเลยว่าเราจะทำช่องทางไหนเป็นหลักนะคะ เหมือนอย่างคอมเมนต์นี้เลย ก็คืออย่างที่เขาบอกเลยค่ะว่า ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นจากหลาย ๆ ช่องทางเนี่ย มันจะทำให้เราเสียโฟกัส พอเราเสียโฟกัสนะคะมันจะทำให้เราอะดังช้าหรือบางทีอาจจะไม่ดังเลยนั่นเองนะคะ แล้วที่พัดบอกว่าเราจำเป็นจะต้องเลือกช่องทางหลักช่องทางใดช่องทางหนึ่งก่อน เพราะว่าแต่ละโซเชียลมีเดียนะคะ แต่ละช่องทางเนี่ยเขาจะชอบวิธีในการทำคอนเทนต์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่พัดเริ่มต้นสร้างตัวตนเนาะ พัดโตมาจาก Facebook ใน Facebook เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาชอบคอนเทนต์ที่เป็นการเขียนบทความที่มีรูปภาพสวยๆ กับชอบคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอให้ความรู้แบบนี้ ซึ่งพัดก็ยึด Facebook เป็นช่องทางหลักในการทำก่อน แต่พัดก็เอาคอนเทนต์ที่โฟกัสทำเพื่อลง Facebook อะค่ะ เอาไปลงช่องทางอื่นๆ เอาไว้ด้วย ซึ่งมันอาจจะปังมากใน Facebook แต่ในช่องทางอื่นๆ อาจจะปังน้อยลงมา แต่มันก็ถือว่าเป็นการทำงานหนึ่งครั้ง แต่กระจายผลออกไปทุกช่องทางนั่นเองนะคะ ซึ่งจากการที่พัดทำแบบนี้นะคะ พัดเอาวิดีโอที่ตั้งใจทำลง Facebook อะค่ะ ไปใส่ไว้ใน YouTube ด้วยจนถึงวันหนึ่งอะค่ะ กลายเป็นว่า YouTube พัดก็ค่อยๆโตขึ้นมาจนสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องทางนั่นเองนะคะ และข้อที่สาม ข้อสุดท้ายก็คือ คุณจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลย ความสม่ำเสมอจะทำให้คุณดังได้เร็วและยั่งยืนด้วยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นสร้างตัวตนเนี่ย สามารถเอาทั้งสามข้อของพัดเนี่ยเอาไปทำกันได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่มีคำถามอื่นๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามพัดมาได้เลยนะ เดี๋ยวพัดจะทำคลิปตอบให้กับทุกๆคนเลยค่ะ